สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาแกงป่า อันนี้พริกใหญ่พริกแห้งใหญ่ คุณยายแช่น้ำอุ่น ใส่เกลือนิดหน่อย และเดี๋ยวคุณยายจะมาตำให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปดูกันค่ะ คุณยายจะเอาไปแกงข้างนอก ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วพริกเนี้ยเมื่อกี้คุณยายตำไม่ละเอียดนะคะ คุณยายปวดแขนปวดบ่ามาก คุณยายก็เลยเอาพริกนี้มาบด พอให้แหลก หอม หอมพริกไทยมากเลย หอมพริกแกงค่ะ แกงข้างนอกสบายสบาย คุณยายมีไอ้เตาไฟฟ้า ไม่แก๊สหมดวันเนี้ยก็เลยไม่ได้เติมแก๊สคุณยายก็เลยเอาเตาไฟฟ้าออกมาข้างนอก นี่ไก่เนี่ยคุณยายมีทั้งเครื่องในไก่มีกึ๋นไก่ด้วย เป็นไก่ห้างค่ะเพื่อนๆ หาไก่บ้านไม่มีหาไก่เหนียวไม่มี แกงเยอะเลยเนี่ย แกงเหมือนแกงลงแขกเกี่ยวข้าวเลยค่ะ คุณยายกินคนเดียวนะเนี่ย แต่แกงไว้กินได้หลายวันเป็นอาทิตย์ ใส่น้ำล้างครกลงไป ปิดฝาไว้สักพักโปเยสใส่ที่หลัง น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราเดือดสักพักแล้วเรามาชิม แล้วค่อยมาชิมค่ะ Yes. อันนี้แทนโคเยสนี่แทนมะเขือ แทนมะเขือเปราะ ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ต้นหอม นี่ ต้นหอมใบมะกรูด กระชาย แล้วก็พริกไทย หอม น่ากินมากเลย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ